สวัสดีครับผมนายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากครับ ก็มีความดีใจนะครับที่ได้มาทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนซึ่งณขณะนี้สถานการณ์โรค COVID-19 ในพื้นที่จังหวัดตากเราก็มีแนวโน้มสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขทุกท่านรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ดูแลงานเรื่องของสุขภาพภาคประชาชนคือพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขในเขตพื้นที่จังหวัดตากที่ทำงานด้วยความเข้มแข็งนะครับร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีตั้งแต่เรื่องของการจัดการในชุมชนจนถึงเรื่องของด่านตรวจด่านคัดกรองต่างๆนะครับซึ่งเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการตรวจแล้วก็ค้นหาผู้สัมผัสรวมถึงในกลุ่มเสี่ยงต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าสถานการณ์เราก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากทุกท่านนะครับซึ่งทางท่านผู้บริหารระดับจังหวัดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีความห่วงใยนะครับที่จะมีการทบทวนมาตรการเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดของเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติให้มากที่สุดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนก็คิดว่าเราจะ พ้นจากสภาพปัญหาจาก COVID-19 ในเร็ววันนี้ครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆครับ